กทมชวน Work from Home นะครับ สี่ ธันวาคมนี้ ลดการจราจร ลดการสะสมฝุ่นนะครับ หลังพบอัตราการถ่ายเทอากาศต่ำ ทำค่าฝุ่นกรุงเทพสีส้มนะฮะ เกิน สามสิบห้า เขต พร้อมกับหลายพื้นที่ภาคกลางด้วยนะครับ เผยพรุ่งนี้เนี่ยครับ พรุ่งนี้ก็คือว่าวันที่ สาม ธันวาคมนะครับ อัตราการถ่ายเทอากาศจะดีขึ้นนะครับ ก่อนจะเริ่มแย่อีกครั้ง วันที่ ห้าถึงเจ็ด ธันวาคม และจะกลับมาดีอีกครั้ง วันที่ แปด ธันวาคมนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยของเราเนี่ยยังแก้ไขเรื่องฝุ่นเนี่ยไม่ได้นะครับ ยังเป็นปัญหาที่เรื้อรังอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ นอกเหนือจากภาครัฐที่จัด เอ่อ จะมาดูแลเรื่องนี้แล้วเนี่ย ภาคประชาชนอย่างเราก็ช่วยกันลดการเผาด้วยนะครับ ทางด้านกทมยังแนะนำด้วยนะครับว่าให้ใส่หน้ากากป้องกัน pm สองจุดห้า ทุกครั้งที่ออกนอกอาคาร จำกัดระยะเวลาในการทำกิจกรรมหรือออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับ ที่ใช้แรงมาก ควร ควรสังเกตอาการผิดปกติอย่างเช่นไอจาม หายใจลำบาก ระคายเคืองตาด้วยนะครับ